ตรงนั่ง
ยิ้มใหม่แล้ว
กระติ้งกระดิ่งกระติ้งกระดิ่งกระติ้งกระดิ่ง
แม่จิ้มลงปากดิจิ้มลงปากคนจะ ร้องร้อง
กระจิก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  กระจิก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 
ร้อง
ไม่ยอมลืมตาเลยว่ะ
มันง่วงอะไรขนาดนั้นนะฮะ
เมื่อเช้ามันไม่ยอมนอน
เหรอ
เมื่อเช้าไม่ได้นอน
แมงวันเข้าปากแล้วแมงวันเข้าปากแล้ว
นี่มึงฝึกเลยอ่ะ
เออดูไก่
ไปนอนใต้เบาะพี่ตาเนี่ย
จิกขา
ไปเอาไปยอมแล้วไป
มาแล้วคนคิ้วมาแล้ว
ไปเอาไปเอาไป เอาไปเลยไป
เอาสู้สู้สู้
เฮ้ยเอากลับแล้วนะ
พรุ่งนี้มากันพรุ่งนี้เจอกัน
แล้วไปขนไปอย่างนั้นอ่ะ
ตีเป็นเลยเว้ย
ขืนให้แม่อาบน้ำนะชนะดำน้ำแน่เลยเมื่อ
ทำไมขนมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ยาม
เช้านี่
คอ
น่าเกลียด
มันจะให้ลูกมันดำน้ำ
คอไว้ ยังไงลงคอเนี่ยมืออย่าปล่อย
เฮ้ย
อาบน้ำลูกเกิดปล่อยมือ
เนี่ยนะ
พี่น้องสีขาว แต่เอาไปให้แม่ดู อันนี้แม่มันทิ้งตั้งแต่ พอพ่อแม่มันไปไง
เจ็บไหมอาจิกอะ
ไม่จิกไม่โดน แต่ถ้ารองเท้ามันก็จิก
โอ้โหไม่โดดตีเลยเว้ย
ฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นนี่นะเนี่ยไก่ชน ลุงไปเอาไม้ทำไมน่ะ
กูว่าแล้ววันนี้กลับเย็นนะบี มาไปก็ไม่ได้ทำอะไร
ถ้ามีอะไรจะไปที่นู่นอีกอะ
มึงไปก็ไปก่อนเลยเธอ
5 โมงอะกว่าอย่างนี้โอเคนะ
เออเดี๋ยวค่อยมารับกู
ไม่กูไม่รับแล้วจะ
รับที่ไหน